บทที่ 523 เขตแดนเทพสังหาร เจตนาฆ่าอันมหึมาในทะเลของวิญญาณแมวใหญ่ดูเหมือนจะรู้สึกบางอย่างและทันใดนั้นก็เริ่มหดตัวและรวมเข้าด้านในไม่รบกวนอารมณ์ของเขาอีกต่อไปและในที่สุดสีชมพูในดวงตาของเขาก็ค่อยๆหายไป ใบหน้าของเสี่ยวซานแสดงออกถึงความโล่งใจและความชื่นชมจากนั้นเขาก็ยกนิ้วโป้งให้แมวใหญ่อย่าพูดอะไรอย่าคิดอะไรเลยแค่ยืนกรานในใจยับยั้งเจตนาฆ่าทั้งหมดอย่าปล่อยมันไปพยายามควบคุมไว้ทันที เมื่อพูดอย่างนั้นเสี่ยวซานก็พยักหน้าให้กับเมกงจือที่อยู่ข้างๆเขา แสงสีเงินส่องลงบนร่างของเมกงจือปกคลุมพวกเขาทั้งสามและในทันทีต่อมาเขาถูกย้ายไปที่บริเวณรอ แมวใหญ่นั่งขัดสมาธิและเริ่มนั่งสมาธิทันที เมื่อเห็นเขาเข้าสู่สมาธิในทันทีรอยยิ้มของเสี่ยวซานก็รุนแรงขึ้นในทันใดเมกงจือกล่าวว่าพี่ชายเกิดอะไรขึ้นกับเขาจะไม่เป็นไรใช่ไหม เสี่ยวซานยิ้มและกล่าวว่าไม่ต้องกังวลนี่เป็นพรที่ปลอมตัวมาหรืออาจเรียกได้ว่าเป็นโอกาสของเขา ถ้ามีคนอยู่คนหนึ่งที่เข้าใจสภาพของแมวใหญ่นั่นก็ไม่ใช่ใครมีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแมวใหญ่ดีกว่าตัวแมวใหญ่เสียอีกเกิดอะไรขึ้นกับแมวใหญ่บนเวทีก่อนหน้านี้ แมวใหญ่ต่อสู้ในโคลอสเซียมเมืองเขอหลี่มาหลายปีแล้วและเขาไม่รู้ว่าเขาเจอคู่ต่อสู้มากี่คนและต่อสู้มากี่ครั้งแล้ว ในตัวเขาเขามีเจตนาฆ่าที่แข็งแกร่งอยู่เสมอและเจตนาฆ่าเองก็เป็นส่วนหนึ่งของพลังเช่นกันซึ่งถือได้ว่าเป็นพลังทางจิตวิญญาณ หากคู่ต่อสู้สองคนต่อสู้กันเองภายใต้เงื่อนไขว่าทั้งสองฝ่ายมีความสามารถและความแข็งแกร่งเท่ากันหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฆ่าบ่อยครั้งและอีกฝ่ายหนึ่งไม่ฆ่าในการต่อสู้กันตัวต่อตัวคนที่ฆ่าบ่อยจะเป็นฝ่ายชนะอย่างแน่นอน นั่นคือสิ่งที่เจตนาฆ่าทำเจตนาฆ่าจะทำให้ผู้คนประมาทและแข็งแกร่งในการต่อสู้ซึ่งเป็นส่วนสำคัญและจะทำให้การโจมตีรุนแรงขึ้น ความตั้งใจที่จะฆ่าของแมวใหญ่นั้นแข็งแกร่งเพียงพอและที่สำคัญกว่านั้นการฆ่าที่เขาทำนั้นมีความหมายในใจของเขา เพื่อความอยู่รอดของสายพันธุ์และความต่อเนื่องของชีวิตของเผ่าดังนั้นแม้ว่าเขาจะมีเจตนาฆ่าอย่างแรงกล้าแต่เขาไม่เคยถูกอิทธิพลจากเจตนาฆ่าของเขาเองครอบงำนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงสามารถกลายเป็นผู้นำพยัคฆ์ผสมได้ ในการต่อสู้ของวันนี้อสูรทมิฬที่เจ้าแมวใหญ่เผชิญหน้าเจ้าจันทาโลหิตในเวลาต่อมาพลังของเขาก็มาจากการฆ่าเช่นกัน แต่เขาฆ่าเพื่อฆ่าเพื่อรวบรวมเลือดและฆ่าออร่าความแค้นและสิ่งเชิงลบอื่นๆที่จะฆ่าในทำนองเดียวกันลมหายใจสังหารก็มีความสำคัญสูงสุดในเขตแดนเลือดของเขาเช่นกัน แมวใหญ่ติดอยู่ในเขตแดนเลือดตลอดเวลา โดยบอกตัวเองว่าจะฆ่าเพื่ออะไรโดยไม่ได้รับผลกระทบจากอารมณ์ด้านลบในเขตแดนเลือดท่ามกลางอารมณ์เชิงลบเหล่านี้มีเพียงการฆ่าเท่านั้นที่เข้ากันได้กับเขา เมื่อร่างของแมวใหญ่ใกล้จะสูญหายแต่วิญญาณไม่สูญหายสถานะแปลกประหลาดก็ปรากฏขึ้นพยัคฆ์ผสมสีทองกลืนกินลมหายใจสังหารเหล่านั้นอย่างแข็งขันแต่ขับไล่อารมณ์และพลังงานเชิงลบอื่นๆทั้งหมดนอกเหนือจากการสังหารออกจากร่างกายซึ่งทำให้เขตแดนเลือดแตกออก แกนกลางลมหายใจแห่งการฆ่าผสานเข้ากับร่างของแมวใหญ่และกลายเป็นส่วนหนึ่งของความแข็งแกร่งของเขาดังนั้นเขาจึงเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าและพลังงานที่มีอยู่ในเจตนาฆ่านี้ส่งเสริมความแข็งแกร่งของเขาต่อไป ในขณะที่อารมณ์ด้านลบและพลังงานอื่นๆไม่สามารถควบคุมได้พวกมันกลับโจมตีเจ้าจทาโลหิตดังนั้นจึงเกิดโศกนาฏกรรมตามมา ในที่สุดพลังงานเชิงลบเหล่านั้นได้รับการขัดเกลาโดยแมวใหญ่ด้วยเจตนาฆ่าและแสงพยัคฆ์สีทองและความขุ่นเคืองในพลังงานเชิงลบเหล่านั้นก็ถูกปลดปล่อยออกมาเช่นกันเพราะฟันเฟืองที่ฆ่าเจ้าจันทาโลหิต นั่นเป็นวิธีที่แมวใหญ่ชนะเกม ในเวลาเดียวกันกับการชนะเกมแมวใหญ่ดูดซับเจตนาฆ่ามากกว่าออร่าการฆ่าที่เขาครอบครองในตอนแรกเจตนาฆ่าเหล่านี้ควบแน่นในร่างกายของเขาและมันเป็นรัศมีการฆ่าที่บริสุทธิ์ แต่เนื่องจากก่อนหน้านี้เขาสามารถรักษาหัวใจและความคิดของเขาให้มั่นคงแม้ว่าเจตนาฆ่าจะวนเวียนอยู่รอบตัวเขาเขาไม่ได้เอนเอียงไปโดยเจตนาฆ่า เหตุผลที่เขาเคลื่อนไหวช้าๆเพราะเขาควบคุมตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ถูกอิทธิพลจากเจตนาฆ่าและเริ่มฆ่าอย่างบ้าคลั่งเมื่อควบคุมไม่ได้แล้วก็ลำบากใจจริงๆและเขาก็หลงทางไปกับมัน เหตุผลที่เสี่ยวซานโล่งใจและมีความสุขก็เพราะเจตนาฆ่าของแมวใหญ่นั้นบริสุทธิ์และมีความตั้งใจเพียงพอ สิ่งนี้ทำให้แมวใหญ่ฝึกฝนจนมองไม่เห็นความสามารถที่เสี่ยวซานครอบครองในชาติก่อนของเขา มันอาจเทียบไม่ได้กับเสี่ยวซานแต่สำหรับนักรบอย่างแมวใหญ่ความสามารถนี้มีค่ามากและมันจะทำให้แมวใหญ่นำมันไปสู่อีกระดับโดยยืนอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับเดียวกันอย่างแท้จริง ชื่อของความสามารถนี้เรียกว่าเขตแดนเทพสังหาร เมื่อรู้สึกถึงเจตนาฆ่าที่ถูกจำกัดของแมวใหญ่มุมปากของเสี่ยวซานก็เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยเมื่อแมวใหญ่รวมจิตสังหารก่อนหน้านี้เสี่ยวซานก็มีความรู้สึกในใจเช่นกัน เขาใช้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์เพื่อช่วยแมวใหญ่นำทางเจตนาฆ่าเพื่อรวมเข้าด้วยกัน และในที่สุดก็รวมเข้ากับพลังของแมวใหญ่เองแต่ในขณะเดียวกันเจตนาฆ่าก็จุดประกายรัศมีของอาณาเขตที่ถูกผนึกไว้ในจิตสำนึกของเขาเพื่อให้ร่างกายที่เขาได้รับหลังจากเกิดใหม่ในโลกนี้ค่อยๆเข้าใจเขตแดนเทพสังหาร แก่นแท้ของเจตนาฆ่าอย่างมั่นคงของแมวใหญ่คือการปกป้องและทำไมเขาไม่ปกป้องตัวเองเสี่ยวซานมองไม่กงจือข้างๆเขาโดยไม่รู้ตัวดวงตาของเขาดูอ่อนโยนมากขึ้นเมื่อศัตรูที่แข็งแกร่งคุกคามเธอจะเป็นอย่างไรต้าเธอเป็นศัตรูของคนทั้งโลก ไม่กงจือกำลังให้ความสนใจขณะแมวใหญ่นั่งสมาธิไม่ได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในดวงตาของเสี่ยวซานและพูดในปากของเธอว่าเจ้ารู้ทุกอย่างได้อย่างไรเสี่ยวซานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าเจ้าสามารถเรียกข้าว่าสารานุกรม การสิ้นสุดของเกมนี้ทำให้แมวใหญ่ก้าวไปสู่ระดับใหม่อย่างไม่ต้องสงสัยในการแข่งขันรายบุคคลนี้และกลายเป็นที่โด่งดัง แต่เพราะกลืนกินพลังแห่งเขตแดนเลือดทำให้เกิดความไม่แน่นอนดังนั้นถึงแม้เขาจะมีคุณสมบัติแล้วแต่ตอนนี้ไม่มีผู้ส่งสารมาสื่อสารพวกเขายังต้องดูว่าแมวใหญ่สามารถเล่นได้ตามปกติหรือไม่หลังจากรอบต่อไปหลังจากเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เกมยังคงดำเนินต่อไปและต่อไปจะเป็นตาของเมกงจือ เพราะตอนนี้แต่ละกลุ่มมี1หรือ2เกมสุดท้ายและวันนี้โดยพื้นฐานแล้วมี1เกมต่อกลุ่ม เจ้าพร้อมหรือยังเสี่ยวซานถามไม่กงจือ ไม่กงจือเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยและพูดอย่างภาคภูมิใจเล็กน้อย แน่นอน มีความปรารถนาที่จะต่อสู้ในสายตาของเธอเสี่ยวซานและแมวใหญ่ชนะกันมาแล้วและตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว เธอจะปล่อยให้พวกเขาแสดงอย่างเดียวได้อย่างไร แม้ว่าเธอจะมีคู่ต่อสู้อยู่ข้างหลังและต้องใช้เวลา2รอบจึงจะไปถึงด่านสุดท้ายแต่เธอก็มั่นใจในตัวเอง มาเธอปลอดภัยไว้ก่อนเสี่ยวซานพยักหน้าให้ไม่กงจือ แมวใหญ่อยู่ในช่วงเวลาวิกฤตเสี่ยวซานไม่สามารถทิ้งเขาได้ดังนั้นไม่กงจือจึงไปที่บริเวณรอด้วยตัวเองเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ ทุกเกมในวันนี้น่าตื่นเต้นมากแม้กระทั่งโศกนาฏกรรมและมีสถานการณ์ที่ทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บ สำหรับผู้แข่งขันที่จะลงเล่นในรอบต่อไปอาจถอนตัวทุกคนก็หวังว่าจะเจอสถานการณ์นี้มากที่สุดบางทีอาจจะเข้ารอบ 16 ทีมได้โดยตรงแบบไม่มีคู่แข่งเลยช่างเป็นอะไรที่วิเศษมาก หัวใจของไม่กงจือค่อยๆเสถียรจิตวิญญาณการต่อสู้ภายในของเธอแข็งแกร่งแต่เธอก็สงบขึ้นเรื่อยๆความแข็งแกร่งของคู่หูเป็นแรงกระตุ้นที่ยอดเยี่ยมสำหรับเธอเธอมีบุคลิกที่แข่งขันได้เธอจะปล่อยให้คู่หูของเธอนำหน้าได้อย่างไรเสี่ยวซานและแมวใหญ่ได้เข้าสู่ 16 อันดับแรกแล้วตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเธอแล้ว กลุ่มที่ 9 เสียงกรรมการดังขึ้น ไม่กงจือฉายแววเจิดจ้าเหยียดขายาวของเธอออกและเดินไปที่เวทีการแข่งขัน แม้ว่าเสี่ยวซานจะดูแลแมวใหญ่แต่หัวใจของเขาก็เข้าสู่เวทีการแข่งขันกับไม่กงจือ ตอนที่ 524 แช่แข็ง0 องศา ไม่กงจือรีตาและมองไปยังฝ่ายตรงข้ามที่อยู่อีกด้านหนึ่งในนัดที่แล้วคู่ต่อสู้ของเธอจะเป็นผู้เล่นจากเผ่าภูตและคราวนี้คู่ต่อสู้ยังคงเป็นผู้เล่นของเผ่าอสูรในเวลานี้เมื่อเห็นบุคคลนี้รูม่านตาของเธอก็หดตัวเล็กน้อย มันเป็นผู้หญิงที่มีออร่าเย็นทั่วร่างของเธอเธอมีรูปลักษณ์ที่สวยงามและดูแก่กว่าไม่กงจือ3 หรือ 4 ปีเธอสวมชุดยาวสีขาวและรู้สึกหนาวราวกับหิมะ สิ่งที่ไม่กงจือไม่เคยบอกเสี่ยวซานมาก่อนคือในกลุ่มของเธอคู่ต่อสู้คนนี้เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดของเธอในวันนี้ เพราะผู้หญิงคนนี้ก็มาจากตระกูลฟีนิกซ์เช่นกันแต่ไม่ใช่จากสายเลือดของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่แต่เป็นตัวแทนของสายเลือดฟีนิกซ์ ตระกูลฟีนิกซ์น้ำแข็งมีชื่อเสียงน้อยกว่าสายฟีนิกซ์เพลิงในอาณาจักรเทียนอยู่และความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ไม่ดีเท่าที่ควร ท้ายที่สุดจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ก็มาจากสายฟีนิกซ์เพลิงอย่างไรก็ตามตระกูลฟีนิกซ์น้ำแข็งไม่มีขุมพลังในระดับจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่และพวกเขาไม่เคยมีแม้แต่จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ แต่นี่ไม่ได้หมายความว่ากลุ่มนี้ไม่แข็งแกร่งพวกเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีอำนาจเพียงไม่กี่กลุ่มที่ไม่เคยไปสู่จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่แต่ยังคงเป็นที่รู้จักในฐานะสายเลือดระดับแรก เผ่าฟีนิกซ์น้ำแข็งเป็นที่รู้จักกันว่าสามารถแช่แข็งเป็นระยะทางหลายพันกิโลเมตรและในแง่ของชื่อเสียงและระดับสายเลือดมันอยู่เหนือเผ่าเทพธิดาน้ำแข็งมาก พวกเขาเป็นที่รักของธาตุน้ำแข็งและพวกมันอยู่ในแนวเดียวกันกับฟีนิกซ์เพลิงที่อยู่สูงขึ้นไปและมีการหนุนหลังของจักรพรรดิตามธรรมชาติแล้วมันกำลังปราบปรามกลุ่มฟีนิกซ์น้ำแข็งจนถึงจุดที่เสื่อมโทรมแต่ท้ายที่สุดตระกูลฟีนิกซ์เพลิงไม่ได้ทำให้พวกเขาสูญพันธุ์จริงๆบุคคลจากเผ่าฟีนิกซ์น้ำแข็งเธอมีฉายาว่าทูตสวรรค์น้ำแข็งในการแข่งขันเธอยังเอาชนะศัตรูที่ทรงพลังอย่างต่อเนื่อง และในที่สุดก็มาถึงปัจจุบัน กลุ่มของพวกเขานี่ไม่ใช่เกมสุดท้ายแต่ในแง่ของความแข็งแกร่งมันเป็นเกมที่กำหนดคุณสมบัติในแง่ของความแข็งแกร่งและความแข็งแกร่งของสายเลือดผู้เล่นก่อนหน้าไม่ดีเท่ากับเมฆกงจือและทูตสวรรค์น้ำแข็ง แน่นอนหลักฐานก็คือพวกเขาทั้งคู่จะต้องไม่แพ้ในเกมนี้ เกมเริ่มต้นขึ้นผู้ตัดสินตะโกนการต่อสู้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ทูตสวรรค์น้ำแข็งส่งและรับแสงจ้าและมีปีกสีขาวเหมือนหิมะกางออกด้านหลังในขณะที่กางปีกออกความหนาวเย็นก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเธอและพายุหิมะที่ปกคลุมท้องฟ้าก็ถูกปลดปล่อยออกมาแทบจะในทันที ทูตสวรรค์น้ำแข็งเห็นได้ชัดว่าศึกษาไม่กงจือมาก่อนไม่กงจือมีชัยชนะอย่างแข็งแกร่งในเกือบทุกนัดก่อนหน้านี้และในรอบสุดท้ายของการแข่งขันคู่กับตระกูลมังกรวายุเธอและเสี่ยวซานต่างก็เอาชนะมาได้ซึ่งทำให้ทุกคนตะลึงงันจริงๆเมื่อรู้ว่าเผ่าอสูรนกยุงนั้นเก่งในการควบคุมพื้นที่ทูตสวรรค์น้ำแข็งคนนี้จึงไม่มีอะไรต้องกังวลเมื่อเขาขึ้นมาและใช้ความสามารถอันทรงพลังของการควบคุมภาคสนามโดยตรง เกล็ดหิมะทุกก้อนในพายุหิมะเต็มไปด้วยพลังอันทรงพลังไม่ว่าไม่กงจือจะเคลื่อนย้ายไปที่ทูตสวรรค์น้ำแข็งที่ไหนเธอต้องรับการโจมตีของพายุหิมะ ไม่กงจือจับขนนกสวรรค์ด้วยมือขวาดวงตาของเธอสงบและเธอเดินไปอีกข้างทีละขั้นบนร่างของเธอมองเห็นระลอกคลื่นรัศมีสีเงินจางๆไม่กงจือเดินตรงไปข้างหน้าแต่พื้นที่ที่พายุหิมะปกคลุมก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและมันก็กวาดไปทางเธอ อย่างไรก็ตามฉากแปลกๆปรากฏขึ้นในขณะนี้เมื่อพายุหิมะเริ่มเข้าสู่รัศมีสีเงินรอบร่างของไม่กงจือก็หายไปอย่างเงียบๆราวกับว่าถูกเคลื่อนย้าย เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งไม่ทิ้งร่องรอย ไม่กงจือยังคงเดินหน้าต่อไปโดยไม่หยุดและระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายก็แคบลงอย่างต่อเนื่องและไม่ว่าพายุหิมะจะรุนแรงเพียงใดทันทีที่มันเข้าสู่ช่วงแสงสีเงินมันก็จะหายไปอย่างเงียบๆบนที่นั่ง VIP ราชาอสูรนกยูงที่เห็นฉากนี้อดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ สิ่งที่เขาแน่ใจอย่างยิ่งคือก่อนที่จะเข้าร่วมการแข่งขันความเข้าใจของไม่กงจือเกี่ยวกับการควบคุมอวกาศนั้นไม่แข็งแกร่งเหมือนตอนนี้อย่างแน่นอนณเวลานี้เธอเป็นเหมือนประตูสู่ห้วงอวกาศไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันก็จะถูกกลืนกินโดยพื้นที่รอบๆตัวเธอและจะไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อเธอเลยราวกับว่าเธอไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้เลย ในเวลานี้พายุหิมะยังตัดพื้นที่เล็กน้อยแต่ทุกที่ที่หิมะไปรอยแตกในพื้นที่ที่เปิดออกเล็กน้อยก็จะปิดลงแสงสีเงินจางๆที่ส่องออกมาจากบริเวณโดยรอบทำให้เธอสวยขึ้น เมื่อเห็นสิ่งนี้เสี่ยวซานในกลุ่มผู้ชมก็มีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาแล้ว ในชีวิตนี้ดูเหมือนว่าเธอจะฉลาดกว่าชีวิตก่อนหน้านี้มากนับตั้งแต่การฝึกฝนวงลึกลับแห่งสวรรค์ด้วยตัวเธอเองความเชี่ยวชาญและความเข้าใจในอวกาศของเธอได้รับการยกระดับขึ้นไปอีกระดับอย่างสมบูรณ์ราวกับว่าเขาได้เปิดประตูใหม่ให้กับเธอทำให้เธอก้าวเข้าสู่อีกโลกหนึ่งแห่งความเข้าใจเชิงพื้นที่ แน่นอนว่าสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในมือของเมกงจือสิ่งประดิษฐ์เกี่ยวกับอวกาศนั้นหายากเพียงใดเสี่ยวซานนั้นชัดเจนมากแม้ว่ามันจะถูกวางไว้ในอาณาจักรเทพมันเป็นการดำรงอยู่ที่มีค่ามาก ขนนกสวรรค์เป็นสะพานเชื่อมระหว่างเมกงจือกับอวกาศผ่านสะพานนี้เธอมีความเข้าใจแบบบูรณาการมากขึ้นกับพื้นที่ตลอดจนการสื่อสารและการโต้ตอบที่ดีขึ้น ในเวลานี้ดูเหมือนว่าเธอจะได้กลายเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบอวกาศหรือผู้ส่งสารขององค์ประกอบอวกาศและเธอได้ควบคุมพื้นที่ไปแล้วเท่าที่เธอต้องการ มรดกจากเผ่าอสูรนกยูงได้ถูกย่อยและดูดซับอย่างสมบูรณ์โดยไม่กงจือและกลายเป็นพลังของเธอเอง มันเป็นความสำเร็จที่โดดเด่นและเป็นหลักฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคตของเธอ เมื่อไม่กงจือเข้ามาใกล้ในสภาพนี้ดวงตาของทูตสวรรค์น้ำแข็งก็ดูประหม่าขึ้นเล็กน้อยเธอสูดหายใจเข้าลึกๆและกระพือปีกไปด้านหลังผลักดันร่างกายของเธอให้ลอยขึ้นอย่างช้าๆในชั่วพริบตาต่อมาปีกของทูตสวรรค์น้ำแข็งก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินน้ำแข็งจากนั้นจึงค่อยโจมตีไปข้างหน้าและแสงสีน้ำเงินเล็กน้อยก็บินไปข้างหน้าอย่างเงียบๆดูเหมือนว่าแสงสีฟ้าทุกดวงจะมีสิ่งมีชีวิตพิเศษอยู่เหมือนกับสัตว์น้ำแข็งเต็มไปด้วยจิตวิญญาณที่แปลกประหลาด มีจุดแสงสีฟ้าหลายร้อยจุดปกคลุมและพื้นที่บนเวทีก็ดูเหมือนจะถูกแช่แข็งไม่ว่าจะไปที่ไหน ในสภาวะที่มีอุณหภูมิต่ำมากนี้ส่วนประกอบอื่นๆที่ไม่ใช่องค์ประกอบน้ำแข็งการตัดจะช้าลงและองค์ประกอบอวกาศก็เช่นกันนี่คือความสามารถเกี่ยวกับการเกิดของทูตสวรรค์น้ำแข็ง แสงสีฟ้าสดใสทุกๆที่ถูกเปลี่ยนโดยพลังของเลือดของทูตสวรรค์น้ำแข็งซึ่งเทียบเท่ากับเลือดของเธอหยดหนึ่งและการใช้การแช่แข็งที่เป็น0 องศาก็มีราคาแพงมากสำหรับเธอเช่นกัน แต่แรงกดดันที่ไม่กงจือนำมาสู่ทูตสวรรค์น้ำแข็งนั้นมากเกินไป ดังนั้นเธอจึงต้องเลือกที่จะแยกออกในเวลานี้และไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับเมกงจือต่อไปและเมื่อถูกอีกฝ่ายเข้าหาเธอไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะโจมตีแบบไหน ในการแข่งขันเมื่อวานฉากที่ไม่กงจือใช้พลังของอวกาศเพื่อบังคับให้เปิดช่องว่างเหนือพายุของมังกรและฟีนิกซ์รวมกันเพื่อสร้างโอกาสให้เสี่ยวซานทิ้งความประทับใจลึกๆให้กับทูตสวรรค์น้ำแข็งแม้ว่ามันจะเป็นเพียงรอยร้าวในอวกาศแต่มันเป็นพายุแห่งลมและไฟของมังกรและฟีนิกซ์ ในเวลานี้เมื่อเผชิญกับความเย็นยะเยือกในที่สุดเมกงจือก็หยุดลงใบหน้าสวยของเธอยกขึ้นเล็กน้อยและขนทั้งสามในมือของเธอฉายแสงสีเงินขณะที่แขนของเธอโบกมือวงกลมอันละเอียดอ่อนก็ถูกวาดขึ้น นี่เป็นครั้งแรกที่เมกงจือใช้วงลึกลับแห่งสวรรค์ในการต่อสู้ก่อนการแข่งขันนี้เธอไม่เคยคิดที่จะใช้ทักษะเวทมนต์นี้ แต่ไม่รู้ว่าทำไมด้วยการสะสมของพลังงานทีละขั้นตอนเธอเกือบจะวาดวงกลมดังกล่าวโดยไม่รู้ตัวเมื่อเผชิญกับการโจมตีอันทรงพลังของคู่ต่อสู้ วงลึกลับแห่งสวรรค์ไม่มีตำหนิและบริเวณโดยรอบทุกอย่างดูเหมือนจะหมุนตามทำให้ไม่กงจือดูลวงตามากขึ้น แสงสีเงินบนขนนกสวรรค์นั้นนุ่มนวลและเคลื่อนไหวและรัศมีสีเงินทั้งหมดดูเหมือนจะมีไว้เพื่อการนี้